ทำไมผมต้องเลือกที่นี่ผมก็ให้ดูสไลด์หน้านี้อีกครั้งหนึ่งดูซ้ำนะครับ55ถึง58ผมรับไป30ล้านจาก Double Stem Cell วันนี้ Double Stem Cell เนี่ย8ปีที่ผ่านมาบริษัทยังอยู่และเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในหลายสิบประเทศ นะ ภาพลักษณ์นะฮะของคนที่ประสบความสำเร็จก็จะมีรถหรูอยู่ดีนะแต่งตัวหล่อนะแต่งตัวสวยท่องเที่ยว นะ8ปีที่ผ่านมาบริษัท Double Stem Cell ชื่อว่าไฟโตไซก็ยังขายดิบขายดีนะทำไมผมต้องอ้างอิงถึงบริษัทเก่าเพราะนี่คือภาพแห่งประวัติศาสตร์ภาพแห่งตำนานว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยกอดคอกับดาโตสารีไลเต็กเป่งนะซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทไฟโตไซ Double Stem Cell นะแต่วันนี้ท่านไม่อยู่แล้วท่านเสียชีวิตไปเรียบร้อยนะฮะท่านจากโลกนี้ไปแล้วอายุท่านสั้น ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะต่อครอบครัวของเขา นะ แต่โวยและบุรุษขี่ม้าขาวคนใหม่เกิดขึ้น คนนี้ชื่อว่าไลเต็กเคนหรือชื่อเล่นมิสเตอร์เคน เป็นน้องชายแท้ๆที่คลานตามกันมากับไลเต็กเป่งนะแล้วก็ใช้สินค้าตัวเดียวกัน แตกต่างกันอย่างเดียวก็คือ ชื่อของ Product ชื่อของแบรนด์ที่แตกต่างแต่เยื่อข้างในเหมือนกันหมดนะครับ แต่ STC 30 ตัวใหม่เนี่ย จะพัฒนารสชาติให้อร่อยขึ้นละลายในปากได้เร็วขึ้นกว่าเดิม นะนี่คือจุดเริ่มต้น SuperLife กล้าพูดว่านะฮะ มิสเตอร์เคนเนี่ยให้คำนิยามของ SuperLife ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการตลาดแบบ Network Marketing ยุคใหม่ เราปรารถนาเพื่อกำหนดแนวคิดใหม่ในยุคดิจิทัลในยุคโลกาภิวัตน์ในยุคของการ disruption นะหลายๆอุตสาหกรรม แต่วันนี้ SuperLife กำลังทวนกระแสโลก ทวนกระแสยังไงนะฮะ SuperLife เนี่ยนำโดยมิสเตอร์เคนเนี่ยรวบรวมเหล่าขุนพลผู้กล้านะมีหลากหลายความสามารถมารวมกันนะ อีก3คนก็รวมกับเขาด้วยเป็น4คนกลายเป็น SuperLife นะ39 เดือนแรกของการเริ่มต้นธุรกิจในปี 2017 นะปลายปีนะช่วงประมาณกลางปี ปัจจุบันเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยขยายออกไปมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลก นะมีคือพูดง่ายๆว่าที่ใดมีอินเทอร์เน็ตที่นั่นก็สามารถที่จะบริโภคสินค้า SuperLife ได้สามารถที่จะทำธุรกิจ SuperLife ได้ และปัจจุบันก็มีมากกว่า 20 ประเทศที่บริษัท SuperLife ไป เปิดสำนักงานเปิดออฟฟิศเปิดสาขานะทั้งในรูปแบบของการซื้อ license ไปทั้งรูปแบบของการที่บริษัทมาเปิดสาขาเองนะ และสาขาล่าสุดที่บริษัท SuperLife มาเปิดเองก็คือที่ประเทศไทยนะอันนี้ไม่ใช่การแค่ให้คนไทยมาถือ license นะแต่ว่าบริษัทแม่มาเปิดเองที่ประเทศไทยเป็นสาขาที่ 20 ของโลก ที่เด่นๆก็มีที่ไหนบ้างมีแอฟริกา มีแทนซาเนียมี ยูกันดานะฮะมีลาวมีอินโดนีเซียมีเคนยามีอินเดียก็มีออฟฟิศแล้วนะครับ มีไนจีเรีย มีคาเมรูนก็มีนะฮะโบสตาวาน่านะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นภูมิภาคแถบโซนแอฟริกานะเยอะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมากกว่า 500,000 คนนะได้เข้ามาเป็นนักธุรกิจเครือข่ายเป็นครอบครัวของ SuperLife 39 เดือนแรกเนี่ยนะเราไม่ต้องถามไม่อย่าถามว่าเรามียอดขายเท่าไหร่ของ SuperLife แต่ยอดคอมมิชชั่นที่จ่ายออกไปแล้วเนี่ยมากกว่า 3,148 ล้านบาท นะ มากกว่า 3,148 ล้านบาท นะทำไมจ่ายกันเยอะจังนะฮะ ยอดขายควรจะเป็นเท่าไหร่ผมก็ไม่กล้าเคาะตัวเลขนะผมว่าเกินหมื่นล้านแน่นอนยอดจำหน่าย นะนี่คือตัว Product นะตัวที่ เป็นตัวทะลุทะลวงเป็นตัวที่ เขาเรียกว่า concept SuperLife ก็คือว่าทุกตัวต้อง ควรจะมีสเต็มเซลล์เป็นส่วนผสมนะ และทุกตัวอร่อยนำกล้าพูดเช่นนั้นนะครับ มีทั้ง4ตัวทั้งหมดตัว SCC 30 ก็คือเป็นสเต็มเซลล์นะจากผลไม้นะ ตัวหลักก็คือแอปเปิลเขียว นะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัล Nobel Prize มาในเมื่อปี 2008 นะโดยดร.เฟสซูรีนะเจ้าเดียวของโลกนะที่ เป็นต้นฉบับต้นกำเนิดของสเต็มเซลล์ และตัวที่2ก็คือ SuperLife Immune Care ตัวนี้ก็ ผสมด้วยหลากหลายตระกูลเบอร์รี่นะฮะ มีเบอร์รี่แล้วก็ที่สำคัญก็มีคลอโรฟิลด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแต่หลักๆก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่เป็นหลักเพราะตระกูลเบอร์รี่เนี่ยจุดเด่นดียังไง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง นะและที่สำคัญตัวคลอโรฟิลก็คือช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ตัวนี้ก็วิธีการก็กินก็คือชงกับน้ำนะน้ำจะออกมาเป็นสีเขียวนะ1ซองกับน้ำ1ลิตรก็ได้หรือครึ่งลิตรก็ดีนะเข้มข้นหน่อย แล้วก็ตัวถัดมา SCC 15 Super Light Colon นะ Care ตัวนี้ก็คือสรุปง่ายๆว่าเป็นตัวดีท็อกล้างลำไส้นะฮะ รสชาติแอปเปิลเขียววิธีการกินก็1ซองชงกับน้ำ1แก้วนะเขย่าคนให้เท่ากันนะแล้วก็ ดื่มให้หมด ให้ดื่มหมดให้เร็วที่สุดนะครับ ตัว SuperLife Neuron Care ตัวนี้ก็เป็นตัวเกี่ยวกับเซลล์ประสาทและดวงตานะตัวนี้ก็15ซองวิธีการกินก็เทในปากเลยตัวนี้นะเทบนลิ้นได้เลย เป็นวุ้นๆนะฮะขอบคุณครับท่านสมาชิกครับ ถ้ากินช้ามันจะกลายเป็นวุ้นนะฮะไอตัว SuperLife Colon Care ตัวดีท็อกเนี่ยนะครับเห็นผลเนี่ยเร็วนะตัวดีท็อกเนี่ย8-12 ชั่วโมงนะ ท่านใดถ้าไม่แข็งพอเนี่ยถ้าเกิดเผลอกินไปสัก2ซองแก้วเดียวนะระวังนะฮะ ท้องนี่เบาหวิวไปเลยนะฮะ แต่ข้อดีของมันก็คือมันไม่ แบบไม่ถ่ายแบบท้องเสียนะมันถ่ายออกมาแบบสบายๆและที่สำคัญคือเป็นตัวดีท็อกตัวหนึ่งที่ผมเคยกินแล้วมันไม่มวนท้องนะไม่มวนท้องอร่อยนำครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ถัดมานะถัดมาตัวนี้เนี่ยก็เราหลายคนก็รอกันนะฮะ สมาชิกมากมายในประเทศไทยถามหากันให้จ้าละหวั่นว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาเมืองไทยนะ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการขออย.ครับที่นี่ถ้าอย.ยังไม่ผ่านเขาจะไม่ปล่อยสินค้ามาขายนะฮะ เป็นกาแฟเห็ดนมเสือ เห็ดนี่ถือเป็นอัญมณีที่มีราคาแพงและสำคัญอีกชนิดหนึ่งนะ เห็ดชนิดนี้เนี่ยเป็นเห็ดที่ของเงาะป่าซาไกนะจังหวัดสตูลรู้สถานที่และเขาเหล่านี้นะฮะชนเผ่าซาไกเนี่ยใช้เป็นยาอายุวัฒนะนะเป็นยารักษาโรคนะเลยนะมากกว่า100 ปีนะ ทำไมเขาเรียกเห็ดนมเสือนะนี่ ขยายความนิดนึงเห็ดนมเสือเนี่ยเชื่อกันว่า แม่เสือลูกอ่อนเนี่ยทำน้ำนมตกใส่ดินและมีตกใส่ดินในส่วนตรงไหนของดินเนี่ยตรงนั้นก็จะมีเห็ดเกิดขึ้นเห็ดที่เกิดขึ้นเขาจึงเรียกว่าเห็ดนมเสือหรือ Tiger Milk Mushroom นะฮะ เห็ดชนิดนี้เนี่ยนะฮะก็คือปัจจุบันเนี่ยโดนประเทศมาเลเซียเนี่ยจดลิขสิทธิ์เป็นเห็ดประจำชาติของเขาไปเรียบร้อยนะเหตุผลเพราะว่าท่านมหาเดอดีตนายกของมาเลเซียเนี่ย ท่านป่วยเป็นโรคไทรอยด์อักเสบเรื้อรัง นะและปรากฏว่ามี คนเนี่ยเอาเห็ดนมเสือมาให้ท่านทานนะท่านทานแล้วหายในเวลาอันรวดเร็ว นะท่านก็เลยประกาศให้เป็นเห็ดประจำชาติของมาเลเซียไปนะฮะ รัฐบาลก็ได้ เขาได้สนับสนุนงานวิจัยเกี่ยวกับเห็ดนี้อย่างมาก รางวัลและการยอมรับในระดับโลก นะครับตั้งแต่ปี 2017 2018 2019 20 นะทั้ง 4 ปีเนี่ยได้ทุกรางวัลนะมารางวัลเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ถือว่าเติบโตเร็วที่สุดในโลกในปี 2018 นะฮะไปรับที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ รางวัล Asian Master Class Award in Healthcare เป็นรางวัลที่ เกี่ยวกับการการันตีว่าสินค้าคุณเนี่ยมีคุณภาพอย่างแท้จริงนะเกี่ยวกับสุขภาพและความงามของในอาเซียน ปี 2019 นะฮะก็เป็นรางวัล ไปรับที่เยอรมันนะรางวัลนี้ปี 2019 2020 นะ ก็ได้อีกรางวัลหนึ่งเป็นเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารที่มีประสิทธิผลอย่างดียิ่งเห็นผลได้รวดเร็ว แล้วก็เดือนถัดไปเดือนพฤศจิกาปีนี้นะฮะจะรับอีกหนึ่งรางวัลและอีกกว่า3รางวัล ในปี 2021 ที่รอไปรับนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ผมรวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ในโลกของออนไลน์นะฮะคือก่อนที่ผมจะตัดสินใจเข้ามา SuperLife ผมก็ตรวจเช็คข้อมูลว่าไอ้ที่ว่าขยายไป50ประเทศก็ดีนะคอมมิชชั่นจ่ายไปขนาด 3,000 กว่าล้านก็ดีเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนนะผมก็ search หาข้อมูลหนักพอสมควรนะ ก็เกิดเหตุการณ์นะฮะใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีเยอะมากข้อมูลนะครับภาพบรรยากาศเหล่านี้ นะนี่จะให้ดูนะ บรรยากาศหลากหลายนะครับ อันนี้ที่สำคัญผมเป็นภาพเนี่ยผมตื่นเต้นมากนะฮะตื่นเต้นยังไงเพราะนี่คือสมาชิก ที่อยู่ในมาเลเซียแค่มาเลเซียนะ ไอเฉพาะรถหลายร้อยคันหมายถึงว่ารถแบบ used car ใช้ทั่วไปรถหมายถึงว่าพวก luxury car ทั่วไปนะครับเบนซ์ BM เนี่ยเยอะมากนะ อันนี้เป็นประเภทซุปเปอร์คาร์ที่เอามาโชว์ส่วนใหญ่ อันนี้ก็ สังเกตภาพนี้สไลด์นี้นะฮะ มีท่านผู้บริหารของเราประจำประเทศไทยก็คือท่านชัชวาลบำรุงจิตท่านนี้ก็ได้รับ การไว้วางใจจาก มิสเตอร์ไลน์นะฮะให้มาเป็นผู้ดูแล สองประเทศด้วยกันก็คือประเทศไทยและประเทศลาวนะฮะบริหารโดยคุณชัชวาลนะ บริษัทที่เหมาะสมในเวลาที่ใช่อันนี้สำคัญนะ กราฟ สไลด์หน้านี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมักจะนำมาอ้างอิงเสมอเวลาผมจะสตาร์ทธุรกิจอะไรสักตัวหนึ่งนะ คือถ้าเราไปเริ่มต้นในปี 2017 เนี่ยวันนั้นเขามาชวนเราเราก็อาจจะยังลังเลอยู่ว่ามันจะโตต่อได้ไม่ได้นะครับ 2018 ก็ยังลังเล 2019 ก็ยังลังเล แต่วันนี้สังเกตนะฮะจุดที่เราอยู่จุดคุณนะฮะ จุดคุณอยู่ผมอยู่มันเป็นจุดที่ อยู่ในต้นของเขาเรียกว่า ต้นเขาอะ ตีนเขาอะที่ กำลังทะยานขึ้นอย่างรุนแรงเขาเรียกว่าจุด tipping point นะครับซึ่งเราอยู่ในจุดนี้พอดีเลยมันจุดที่สวยที่สุด คือเราไม่ต้องกังวลว่าบริษัทนี้จะเจ๊งหรือไม่เจ๊งรอดหรือไม่รอดเพราะช่วงที่มันเป็นช่วง pioneer ช่วงที่ เริ่มต้นเนี่ยมันผ่านมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือช่วงที่เขาเรียกจุด tipping point จุดที่เหมือนกับ take off อะฮะ ผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยพวกเราทุกคนก็น่าจะมีเงินเก็บไม่น่าจะต่ำกว่า 40-50 ล้านนะฮะ100 ล้านแต่ละคน ผมเชื่อเช่นนั้นนะ มันเป็นธุรกิจไร้พรมแดนนะมีอย.สคบเรียบร้อยนะบ้านเราก็19 มิถุนาผ่านสคบนะแล้วก็เรามีหนึ่งรหัสสามารถสปอนเซอร์ได้ทั่วโลกเก็บสะสมคะแนนได้ไม่จำกัดระบบการชำระเงินก็หลากหลายเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมทั่วโลก นะระบบโลจิสติกก็แน่นอนที่สุดวันนี้โลจิสติกเราไม่ต้องสร้างเองครับมีบริษัทยูโลจิสติกมากมายทั่วโลกที่แข่งขันกันนะในการบริการนะ นั้นไม่ต้องกังวลนะ